เผากัน
นี่ทำอะไรเอ่ย
มันเผา
เราจะอะไรเนี่ย
มันม่วง ม่วงม่วงหรือเหลืองหรือขาวไม่รู้
โอ้มัน
จุดเตาอยู่ อยู่ที่อินทนนท์
ดอยอินทนนท์
ตอนนี้เป็นดอยเอกชนนะ
เขาเรียกว่าอะไรสัญญาชอน
ไม่ใช่อะไรย่าๆวะ
อายายาอะไรไม่รู้
ค่ากางเต็นท์ก็คนผู้ใหญ่คนละร้อย เด็กก็
ฟรี
ฟรีมีน้ำอุ่นด้วยนะเห็นไหมห้องน้ำนั่นนะ
เออตรงนั้นน่ะ ห้องน้ำอยู่โน่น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 ห้องน้ำ
น้ำอุ่นด้วยโคตรเจ๋ง อากาศก็กำลังเย็นเลย
อากาศสบายสบาย เอ้ย อะไรลูกเอ้ยอะไรดูหนัง
อะไรอ่ะ ทำอะไรกันนะ
กลัว
สัญญาณ ไวไฟ สัญญาณทีวี เอยอะไรนะ
สี่จี อยู่เลย
สี่จี ชัดเจน
ตุนทำไมนั่งห่างๆกันนะทำไมลุกขึ้นทำไมกันนะ
เอออะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
จานุสุนนะแม่
นั่ง เออ
อาอาตุนันตอนมาไปเที่ยว
โอ้โห
มันม่วงกับมันเผา มันธรรมชาติ ขอเดินไปข้างหลังได้ไหม อืม อืม บรรยากาศในเต็นท์ พ่อครัว พ่อครัว จุ๊บทีนะ โอ้ย มีรถซิ่งด้วย ที่นี่มีหมูกระทะ หมูกระทะนี่ชุดใหญ่หกร้อย
นั่ง
ชุดเล็กสี่ร้อย
ก้อนเดียวไหนจะไม่อยู่
ทารกทารกคืออะไรแม่
ทารก
เด็กไง
ทารกก็คือเด็ก เด็กเบบีไงลูก ที่ออกจากแม่ใหม่ๆ ออกจากท้องแม่ใหม่ๆไงลูก เข้าใจไหม
โอ้ยสนุกมาก
ใส่ต้องสองก้อนแล้ว
เรามีฐานสำรอง จุดเตา จุดเตาให้เมีย เมียอยากกินอะไรอ่ะ
มันเผาไงซื้อเอาก็จบแล้ว
มัน <laughs> มันม่วง
ดูสองก้อนหน่อยว่าจะไอ้นี่หรือเปล่า
จุดเตาถ่านให้เมีย รอเผาอีกทีหนึ่ง